จักมันความ
เอาตักมาแข่งกันแล้วนะแม่
ถามมันโด
จ่ายน้ำแข็ง
ใส่น้ำแข็งบ่
ในหลังนี่ดิมีอยู่บ่
ใส่น้ำแข็งบ่ใส่อะจอกนะ
ข้างหลังนี้
กู้น้ำแข็งอยู่อุ้มเนาะ
บ่มีน้ำแข็งมีแต่น้
มามามากูไปใส่เองดอก
เอาเอาให้แล้วนี่
พูน
หินเอาเจ้าอยากได้หน่อยหลายๆก็
อื้อหันตายลูก
หน่อยหนึ่งเลย
ฮะ
หน่อยหนึ่งเลย
เอาให้เขากิน
เอาเครื่องแก้วด้วย
อืม
อุ้ย มันเมาเด้ เมาอยู่บ่สะเนี่ย
หมเมา
มีเมาแล้วคือบ่เห็นไผ่เมาเขากิน
แม่นบ่
ำมาแล้วแม่ตาทานี่
มันเป็นโสมเนาะเอามาใส่หน่อย
พูดจะบ่เมาตากกับแก้เสือไปนอนเมื่อคืน
เป็นสัง
มันขึ้นหลายหมดนั่นนะไปตักตามเขา
เอ้ยโลดบ่เคยกินจะกินได้หัวใจวายได้สุเอ้ย
โจกไปอยู่ทางใดเนี่ยเอินกินน้ำนะได้จะเอินไปส่ง
เอาก็คิดไว้
โอ้กว่าเรากินเหล้าขาวหาติ
เอาละให้นายไหม
ไปกินได้
ไปกินปาน
อืม
ลิง
เฮ้ยล้างละ
เออนั่นนะ
โจะอ่ะ
ว่าสามคนเจ้าคนแล้วกินโจ
เออยังไงเข้าไป
อืม
เอารถทางคุณกับขวดทางพี่กับขวด
เดี๋ยวไปให้
คนละขวดว่าแม่
เออ
อาตาลาดิ
เออเอิ้นยากะเทเนาะ
โอ้ย กินโนดปันนะกิน
ถ่ายเอาโจะตามมาคุงเลยตัวเอง
เดี๋ยวเบิ่ง
อ้าว
กินในครัวบ่ได้กินบ่หมกขะเมานึงดาว
ตัก โย บอกเอาละอันนี้
มันอยู่ที่เฮือนเขาคำไม่ได้เอ็ดกินตลอด
โอ้
มันไม่ได้เอ็ดได้
โอ้บ่อยากเฮ็ดก็เปลี่ยน
หนึ่งเขา
ไม่อยากเฮ็ดก็เปลี่ยนผัวใหม่ก็ได้
อันมันเสีย
โอ้
โอ้
ไม่ได้ยากเด้อ
เปลี่ยนก็เป็นตาเปลี่ยนนะนะว่าเป็นแบบนี้เปลี่ยน
ลาวหันแล้ว
เนาะตาถา
กล้าเปลี่ยนบ่ฮะแซ่บ
ดาวในวัดเขาต่ำคั่ว
คือบ่ได้ใส่ปลาแดก
บ่ใช่ค่ะ
เนาะปลาแดก
ดาวยากพอต่ำมาคั่วดาวว่าบ่ใจ
บ่
โอ้
มาหุ้ง
อืม
ใช่หมดแล้ว
อาหาร
ผู้หนึงอยากใส่ผู้หนึงใส่ครัว
เดยังอยู่มัดนึงโห
บ่แซ่บ
ตามอีก
เอาห้ามหมดเลยเอาอันนี้
มา
ตามโลด
เนี่ยกินครับ
อยากก็กินดอกบ่กินก็ได้
เอาเรื่องนึงก่อน
อิ่มแล้ว
เรื่องขั้วทั้งสองมา
อืม
ยังมัดนึ่งเลย
เอามาในข้าวนะสิให้
เย้มาพี่
เขากินอีกนี่ ตอนเที่ยงก็เกลือ
เออเกลือพักได้
ตอนเช้าก็เลี้ยง
อย่าเบิ่งพัดบอกให้รถดุ้มยังดุ้มอยู่บ่
เออ บอกว่าศักดิ์สิทธิ์ผัด
เออ
มา
ไม่ได้เกี่ยวไม่ความ
น้อยดาวก็หายเจ้าอีกแล้ว
มองเป็นไร
แล้วก็ทึกเด็กอีกเลย
อาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจะให้จะนำปู่ย่าตายายมากินข้าวเด้อ กินข้าวเที่ยงกินละค่ะ
อ่ะมึงเอาไปให้บักอาหารนะแม่ลูกมึงละแม่กินทัน
อย่าทวงอย่าเตือน อย่าทวงอย่าตื่นนะ
เจ้าที่ดีของไปทางนั้น
พี่น้องบ้านคนบุญทั้งเบิดดำให้ดำนาให้มันก่อข้าวเฮาโห
กูแม่โหมันจ้องเบิ่งมึงแดจำลองมันละเอาเอากินไปให้มันนะแม่
ไปทางนั้นมันมาเบิ่งโตเสียงแล้วมาดู
ไผเดี๋ยวนี้
มึงหันมึงหะละ
เดี๋ยวมันเอาไปแล้ว
โอเคเดี๋ยว
เออมันเอาไปละเด้
มาคันบันไดเขา
ข้าวมันก็มี
มาเมื่อในโต๊ะ ว่ามันยัง
มึงอย่าไปห่วงมาหามึงห่วงกูนี่
ห่วงสายจะดอกเป็น
ตามมาตาม
มันจบสถานดุลายก็ไม่ห่วง
เออแต่ยาดอกกินหมดก่อนเลยเฮา
ตามเข้ามากินนะ
เด้เขา
อืม
เนี่ยกินข้าวนะ
ป้าป้าไว้หน้าตายังจะมาเอา
โอ้กินข้าวเป๊ะเลยบอกเออ
ตาม
มีเปียก
อ๋อเราเลยกินข้าวแซ่บ
กินข้าวนี่มา
เดี๋ยวคำข่าวบอกแก้พี่สั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งมากิน
เอาเขาได้บ่เขามา
อืม
เอาเลยเอาตามสบาย
ตกแล้วบ่เท่าไข่นะ
พอปาดทูมันมือฮะ
ยับมาเจ้านะ
ฮะ
อาทามือฮะ
เออตายับมา
โอ้ยมันก็ระเบิดเชละแล้วว่าเห็นเฮ็บเข้มแล้ว
ตาแม่อะไรโอ๊ต
กูมาก็จะต่ำหัว
เพื่อทอดคือทอดน้ำชื่อแล้วเหรอ
เดี๋ยวจำลอง
กระปูเดี๋ยวเราทาง
ขึ้นมาจากนึง
เออกระแบงไปจ้ะ
เอาบ่
อย่าไปอยู่ทางคุณได้ผมไปนั่งเรือมันเปียกไก่
น้ำลายแล้วก็แม่บักทู
มายาย
หืม
มามาเอาข้าวเจ้ามากินดู
นี่แม่เอาช้อนมาพี่แม่
มีข้าวนี่นะมันข้าวแต่ว่า
มึงรู้กูกินข้าว
บ่มีอะ
มีอันเดียว
ของเช้านี่
นาทีแล้ว
เออ
โอ้ยข้าวคอยแห้งปานพงหอบเอา
เข้า เอาเปลือกน้ำไผ่เอาเปลือกน้ำมือ
นี่มันเข้าแต่ว่าอันนี้ค่อยละหลงแล้วค่อยละ
เอาเธอกูหาเข้าเนาะ
อ่าอ่ะ
กินข้าวเนาะ
เห็น ลง
เข้าเออ เข้าออกมาแต่จะประดงแต่เมื่อวานมัน
กินได้
บอกเราอย่าว่ายังเราได้กูอยากกิน
ชู่เนอะ
ที่ยึดจับมือ
ทางก็ย่อขนาด
เมื่อนี้ทางเหรอ
ลงเข้าเป็นเนาะ
ค่อยนี่ละเป็นคนนึ่งข้าวก็ฮะ
บ่ข้าวคอยได้จักเป็นเพ้อแม่พี่เอ้ยพงจักจากคนบ่สบายบ่
เอาเป็นอะไรผงพกผัก
อ่ะบายเบิ้ง
ข้าวจืน
โอ้ย
ก็คือ
อันหนึ่ง
ตาถา
ไม่
ต้องเปลี่ยนผู้หนึ่งแล้วเขาว่า
อืมเขาใหญ่นะ
กินโดดนี่เลย
คนบ่สบายเฮ้ย
กระปุกเป็นหนึ่งกินเป็นบ่
จ้า
ช้อนตักกิน
ข้าวคน
จักละตาถาพัดจักเอ็ดเพลือนึ่งข้าวบ่คือบ่แช่
อืมต้องเปลี่ยนผู้หนึ่งเปลี่ยนเดียว
โต๊ะ
ข้าวใหญ่
หนึ่ง
มันจืนเนาะใหญ่เนาะ
อืมอ่าให้อดเอาข้าวให้เรากินนะ
นี่เลย
เดี๋ยวเนี่ย
ขึ้นมาได้ไหมจำลอง
มาที่กินให้คลิปอยู่
นี่ปกติเนี่ยเสื้อติ๊บนี้แล้วลืมเบาเอาเข้าไปแต่มือซื้อนะแล้วไม่ได้จุกมาเลย
เรื่องร้านง่ายเอา
อืม
แล้วเอาเสื้อกระตามาช่วย
มันอยากเป็นนอนตึกมาได้
เอา น้ำปลา มันจางบอก
เอากินเอา
นะอัน อันนะ
เห็นเขาว่าอยู่หันน่ะเด้อ
อันชมชมปลาจ้อมนะเอาไปกินไหมนี่
มายาย
นาอยู่ค่ะ
ชมปลาเจ้ามีนะ
เก็บเอาบอก
โว้ย
ชื่อเอา
ว่าปานข้าวยังบ่ได้นึ่งมึงเพิ่นมาหาว่ากูเฮ็ดชมปลาจ้อม
เราบอกมีเวลาเห็นอย่าง
เอฟซีบอกไปซื้อเอา
โอ้ยอันนั้นคือบอกมากินคำแอวอยู่พู
เออนั่นแหละ
ก็ย่าได้แล้วเฮ้ยเราใหญ่เนาะ
แม่นบอก
มาลูกไปหาเอ้ย
บอกกินบอก
วานสุกกินข้าวเราก็ได้เสีย
อยู่ว่าบ่เลย
แล้วดาวกินอยู่บ่
มาหา
จักเห็นเขาดาวกิน
อืมเวลากลับคืนนะ
เราเรียบร้อยแล้ว แกง
ดาวว่าทำจะกลับคืนบ้านเก่าอะนะ
เอออยากไปบ่
กลับคืนทางเก่าอกฮะอะไรนะ
อยากไปบ่
ในผมบ่
เก้า
ก็คือถามหาบ้านเก่าแท้ฉันโอ้
ยอกเดี่ยวแต่เนาะ โอ้บะจอม
ไม่ได้โยกเลยเอาจับเจือได้นี่
เจือบ่
เออ
จะเอาได้ดาวขึ้นฮอตได้
รถเพิดแต่แตดอันนั้นนะ
จากรถไปอะไม่เห็น
รถ รถบักคิดบ่อันนั้นนะ
เจ้าลาวไปไผ่ของไผ่มืออีตา
โยเขาก็ได้เงินพันแล้วเขาก็ไปซุ่ม
มันเดรถไถเขาจะจอด
บอก
อ๋อรถไถจอดอยู่ได้อยู่เถียงฮะ
โจมตีแล้วมื้อนี้ ใช่
อ๋อ
เถียงอันนี้บอก เถียงไอ้ทมไหม
ใช่ไหมใช่
จ้ะ
บ่
ไหมบอก
อืมรถไถชมหั่นน่ะ
อืม
โอ้กันบอกว่าโอ้ยอย่าดอก
ยังไม่ได้ไปใส่นะใช่
เดี๋ยวบอกให้มันเมื่อรถไปตาทา
สายซ้อน
บอกให้เอาเมื่อเลย
คนเดรถไถ
ลงหมดได้ละลง
หลังคาเออเทียง
ลง
ลงไปได้แล้วคานหลายลำ
ในทุ่งพี่นั่นพี่กายแล้วพี่
เออนึกว่าเถียงตรงพี่
ได้น้ำร้อนดำเอาเนาะ
บอบักหามมันยังละคุดมันวะ
อืมคุณจับจับได้มันดีกว่า
คุณกระจามมากินมากินการ
ไปบอกให้เขามึงไงซะไป
โอ้จะบอกเขาอยู่บ่นั่นน่ะ
เหลือขอถ่าย
อืมก็ก็ลืม
อ่าให้เขาขอมือสอง
ตะกี้บ้องอยู่ไทยตะกาเหมือนกัน
ฟังบ่อยู่
อืม
อืมที่ไปแต่อย่าเว้าหลายลาย
ราคาไทยตะกร้า
กินข้าวด้วยกัน
ย่างเลาะไปนี่ตาท้าอย่าขี่รถสิขี่ไปทางเลือเดี๋ยวนี้
ยายเมื่อจนไม่กินข้าวเลย
มาค่อยมันบ่กินพร้อมเขาดอก
แต่มากินข้าวข้าวพงอีกต่างหากแห้งสีบ่แซ่บ
อืม
ก็มันเป็นอันนี้เจ้ามือเลยบ่ยาย
มาแม่จำลองข้าวกูมากินเนื้อ
อะไร
ข้าวจ้ะน่ะ
มันมา
จักจะหาก็เบิ่งมื้อนี้ล่ะ เมื่อวานนี่ก็บ่ได้เป็น
ดาวบอกสบาย
เนาะ
อืม
เราเมื่อยทางนั้น
บ่มึงมึงเชื่อบักเน่าบ่น้ำปะน้ำมัน
เราเมื่อยแห้ง
บ่แม่นค่ะปะแต่รถบ่กระโตคนบ่อยู่
มีแม่นบ่จะห้าอุ่นข้าวนะแล้วมันชื้นบ่ยาย
อืม
โอ้ยจักไปสั่งละมือมันก็จักไปบายไปสั่งละ
หือ
หรือหัวออกหรือกับปู
มี เฮ้
อ่านังเรียนทางแรก
มีมันเป็นอันเป็นข้าวแบบข้าวอันข้าวไม่ได้อุ่นเนี่ยหมูหวานนี่แหละมีแม่นข้าวอุ่นมันชื้นหรอวะ
จำลองก็มึงเว้ากับเหลียวให้แล้วแล้วก็เยี่ยมยาลาลาเหรอมาแล้วว่ามึงมึงคือลาว
ฮะใคร
ใช่แล้วบอกเลยลุงขา
กระถา
จะลุจะจบแล้วบ่คลิปเนี่ย
นี่
อ่ะจักนาที
ก็จะหากระเปิด
โอ้อ่ะเปิดว่าค่อยค่อยโอเคล่ะ
กินโดดปลาทูให้ก็ได้
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
มันน้อยปลาทูมันเต็งแต่เราบอก
กด subscribe กดเข้าไปดูย้อนหลังของคุณยายด้วยค่ะ
ค่อยให้คุณเจ้ากินปลาทู เออ
เพราะว่าอ่า ค่อยหาถ่ายคลิปลงคลิปบ่ได้เมื่อวานนี้นะเบิดมือ
บ่
จนถ้าเมื่อลงเฮือนจนค่ำ
โอ้
แล้วก็เมื่อลงแล้วก็ตัวนั้นกันลงฮอดบ่แล้วก็หลับ
งั้นเนาะ
ลุงถามเพราะว่าเห็นเข้มมาเอาน้ำเชื่อเด้อมันจางเนาะแมันนี่บ่
จางก็หันเดน้ำปลาแรกน้ำอะนะน้ำปลา.